ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักฮักแพงสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้มีเมนู หอยนางรมนะคะ ซื้อมาเป็นชุดคือเขาขายหั่นล่ะเนาะ ชุดหนึ่งกะ โอ้ย บ่ได้ซื้อนานแล้วพี่น้อง กล่องละสี่ตัวเองนะคะ ซื้อมาสามกล่อง 100 เนาะ เครื่องเคียงก็มีน้ำจิ้มเนาะค่ะ พริกเผา โอ้ย หอมเจียว พ่อยายาก <laughs> คิดว่าสิได้หลายนะ โอ้ย ลืม ขออภัย ลืมยอดกฐินค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง กฐินข้างบ้านนะคะ ขาดบ่ได้เด้อ กินอันนี้นะ <laughs> โอ้ย ลองก่อนเด้อ ลงมือก่อนเด้อค่ะ โอ้ย คนแจ่วก่อนจักหน่อย อันน้ำจิ้มน่ะ มีสองอย่างเนาะ จะใส่กันเลย <laughs> รวมกันเลยนะคะ ไม่ได้กินนานแล้ว มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน หวานกฐินจ่วยๆ น้ำจิ้มแซ่บ สดเลย ขออนุญาตมือนะคะ ลืมเอาช้อนมาอีก อย่างแซ่บ มากน้อยเนาะ บ่เต็มปากเต็มคำปานใด ภาพสองมาเนี่ย <coughs> สามไปเลย เทลงรถเนาะ คำใหญ่แท้บัดนี้ อื้อหือ เต็มปาก คลิปนี้กะมาชวนพี่น้องกินหอยนางรมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ